ป้ายหาเสียงครับ ป้ายหาเสียงนี้ขนาดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร อันนี้เขาเรียกว่าป้ายคัตเอาท์ขนาดประมาณหนึ่งไม้อัด นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร ท่านสามารถจัดพิมพ์ได้จำนวนไม่เกินสามเท่าของหน่วยเลือกตั้ง อันที่สองเขาเรียกว่าประกาศครับ ประกาศนี้ก็คือประมาณโปสเตอร์หนังสมัยก่อนเนี่ยครับ โปสเตอร์หนังนะขนาดอยู่ที่ สามสิบคูณสี่สิบสองเซนติเมตร พิมพ์ได้ไม่เกินห้าเท่าของหน่วยเลือกตั้ง อันต่อมาที่ท่านนิยมทำก็คือแผ่นพับใบปลิวหรือนามบัตรแนะนำตัว แผ่นพับใบปลิวหรือบัตรแนะนำตัวนี้นะครับ จัดพิมพ์ได้ไม่จำกัดจำนวน ไม่จำกัดจำนวนนะครับ นะอันต่อมาครับก็จะมีป้าย ติดรถยนต์ อันนี้ป้ายติดรถยนต์นี้นะครับ ขนาดเท่าไหร่ไม่ได้ระบุจำนวน ไม่ได้ระบุขนาดไว้ สุดแท้แต่รถที่ท่านใช้หาเสียงที่จะติดนั้นนะครับ ขนาดเท่าไหร่ท่านก็ไปจัดพิมพ์ให้มันเหมาะสมกับรถของท่าน
ไม่กำหนดจำนวน และก็ไม่ต้องนำไปนับรวมกับป้ายคัตเอาต์ ต่อมาป้ายศูนย์ประสานงานหรือป้ายสำนักงานสามารถจัดทำได้
แต่อย่าให้มีลักษณะเป็นการหาเสียง ก็คืออย่าไประบุหมายเลขตัวผู้สมัคร ท่านก็อาจจะขึ้นป้ายศูนย์ประสานงาน แล้วก็ระบุชื่อท่านอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้ อันนี้ที่สำคัญครับ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ ต้องพิมพ์ระบุชื่อผู้ว่าจ้าง ผู้รับจ้าง วันเดือนปีที่ผลิตจำนวนที่ผลิต ให้ชัดเจนนะครับ
ยกเว้นป้ายศูนย์ประสานงานจะไม่พิมพ์ระบุข้อความดังกล่าวก็ได้นะครับ